โลกร้อน โลกรวน ปัญหาเหล่านี้หลายๆคนคงได้ยินในสื่อต่างๆที่เขาพูดถึงกันนะคะ แล้วในปัจจุบันค่ะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยไม่เคยเบาบางลงหรือว่าหายไปเลย หนำซ้ำยังทำให้แย่ลงเรื่อยๆด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีความเสี่ยงต่อสภาพภูมิอากาศของโลกเราที่อาจจะทำให้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลอย่างถาวร หรือที่เรียกว่า วงจรสะท้อนกลับค่ะ คุณกำลังฟัง SPACEBAR Podcast ที่จะพาคุณหลุดพ้นจากความเคว้งคว้าง ชวนคุณไปรู้จักและเข้าใจเทคโนโลยีอวกาศให้ลึกกว่าที่เคย กับโอนิน ทิพนันท์คลังเพชรค่ะ คุณผู้ฟังหลายๆคนคะ เคยได้ยินคำว่าวงจรสะท้อนกลับกันหรือเปล่า ถ้ายังไม่เคยได้ยินนะคะ วันนี้นินจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อโลกของเรานะคะ อุณหภูมิสูงขึ้น นำไปสู่การละลายของน้ำแข็งอาร์กติก ทำให้เห็นน้ำทะเลสีเข้มอยู่เบื้องล่าง นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างของวงจรสะท้อนกลับของสภาพภูมิอากาศนั่นเองค่ะ วงจรนี้นะคะ เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เกิดขึ้นเป็นวัฏจักรเกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างหนึ่งและมันไปกระทบในส่วนอื่นๆต่อไป คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่ามีเหล่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยศึกษาเรื่องนี้อยู่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งมหาวิทยาลัยออริกอนสเตทในสหรัฐอเมริกาค่ะ มหาวิทยาลัยเอ็กเซเตอร์ในอังกฤษนะคะ และรวมไปถึงสถาบันพอตสดัมเพื่อการวิจัยผลกระทบทางภูมิอากาศของเยอรมนี เขาได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศ โดยวงจรนี้นะคะมีทั้งหมดถึง สี่สิบเอ็ด วงจรด้วยกันค่ะ ซึ่งวงจรเหล่านี้นะคะ บางส่วนเนี่ยช่วยลดภาวะโลกร้อนค่ะ แต่บางส่วนเนี่ยก็ไปเพิ่มภาวะโลกร้อน ตามผลของการศึกษาที่ตีพิมพ์เผยแพร่นะคะ ในวารสารวิทยาศาสตร์วันเอิร์ธในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ในจำนวนนี้นะคะ พบว่า ยี่สิบเจ็ด วงจรเนี่ยกำลังทำให้อุณหภูมิโลกเนี่ยสูงขึ้น และมีเพียงแค่ เจ็ด วงจรเท่านั้นค่ะ ที่ช่วยชะลอวิกฤตสภาพภูมิอากาศค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดที่สุดนะคะ เป็นสิ่งที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเผชิญบ่อยๆเลย นั่นก็คือผลกระทบจากไฟป่าค่ะ เจ้าไฟป่านี้นะคะ จะพบได้บ่อยขึ้นค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากนะคะ ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ส่งผลให้เกิดภาวะเรือนกระจก และทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเองนอกจากนี้นะคะ ยังมีผลกระทบทางชีวภาพ นั่นก็คือการสูญเสียพื้นที่ป่า การสูญเสียคาร์บอนในดิน และการเกิดไฟป่าด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณผู้ฟังยังมีผลกระทบทางกายภาพด้วย นั่นคือการลดลงของหิมะนะคะ ปริมาณน้ำฝนในแอนตาร์กติกเพิ่มขึ้น และน้ำแข็งในทะเลอาร์กติกเนี่ยมีการลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่นะคะ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์พังทลายในที่สุดค่ะ แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าในช่วงร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ โดยสภาพอากาศในปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการคุกคามการดำรงชีวิตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยถึงขั้นพูดว่าผลกระทบจากวงจรสะท้อนกลับเนี่ยอาจจะทำให้โลกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลยก็ได้นะคะ แล้วในประเทศไทยค่ะ มีแนวทางการรับมือกับวงจรนี้ยังไงบ้าง เราไปดูกันค่ะ GISTDA ค่ะ ในฐานะประธานคณะกรรมการดาวเทียมสำรวจโลกปี สองพันยี่สิบสาม ได้ผลักดันประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการลดการปลดปล่อยคาร์บอนค่ะโดยได้มีการนำข้อมูลจากดาวเทียมนะคะ และเทคนิคที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือในการสำรวจและตรวจวัดการกักเก็บคาร์บอนนะคะ เพื่อนำข้อมูลที่ได้นะคะ มาวิเคราะห์แล้วก็นำไปแก้ปัญหา เพื่อนำไปสู่การปรับตัวและการบรรเทาปัญหาโลกร้อนที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งสอดคล้องนะคะกับเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลายประเทศทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญและใช้เทคโนโลยีนะคะ เพื่อสำรวจการกักเก็บคาร์บอนอีกด้วยนะคะสำหรับประเทศไทยนะคะ ถือว่าเป็นความท้าทายในอีกขั้นหนึ่งในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศ เพื่อการเฝ้าระวังและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศให้กับโลกของเรานั่นเอง โอ้โห จะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปนะคะ ติดตามรายการ SPACEBAR ได้ใหม่ทางสื่อออนไลน์ของ GISTDA ทุกสัปดาห์ที่หนึ่งและสัปดาห์ที่สามของเดือน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ